สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจ BMW Used Car by millennium auto ทุกท่านนะคะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ อาจจะกำลังสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าบีมเนี่ยนั่งอยู่บนรถ BMW Series อะไรนะคะ วันนี้ค่ะบีมมีรถนะคะ BMW New in Stock นะคะ เพิ่งเข้าสต็อกมาใหม่เลยค่ะ นั่นก็คือคันนี้นั่นเองนะคะ ส่วนจะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามบีมไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ จะเป็นรุ่น BMW นะคะ สามสองศูนย์ Diesel ค่ะ Sport Line นะคะโฉม F สามสิบ นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะ L C I มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการปรับจูนเรื่องแรงม้านะคะ จากปกติเนี่ยมันเครื่องยนต์ สองพัน เนาะ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ก็จะปรับจูนมาเป็นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันเต็มค่ะ ออปชันครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ Paddle Shift นะคะ การปรับเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยเนาะ แล้วก็รวมไปถึงหน้าจอ command นะคะ ที่ยาวมากๆเลยนะคะ จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการตัว iDrive แบบใหม่นะคะ เป็น iDrive แบบ Touchpad นะคะ สามารถวาดตัวเลขนะคะ หรือตัวอักษรเนี่ยลงไปบนแป้นได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ค่ะ Steptronic แบบแปด Speed นะคะ รวมไปถึงนะคะ มีโหมดปรับเปลี่ยนการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ หรือโหมด Eco Pro นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่าง smooth มากๆเลยนะคะ
มาถึงช่วงแจ้งโปรโมชั่นราคาพิเศษกันแล้วค่ะ กับรถยนต์คันนี้นะคะ BMW สามสองศูนย์ Diesel Sport Line ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นค่ะ พร้อมทั้งนะคะยังมี บี เอส ไอ นะคะ ฟรี maintenance เนี่ยถึงเดือน สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กันเลยทีเดียวค่ะ กับราคาสุดพิเศษนะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ป้ายแดงเนี่ยขายกันเกือบ สาม ล้านกันเลยนะคะ พร้อมค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สอง ปีนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถ inbox หรือติดต่อบีมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด นะคะ ตอบโจทย์ทุกเงื่อนไขใส่ใจทุกบริการค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ